พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นทางโคราชเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาหาพ่อเทพคือเก่าพี่น้องเฮามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวครับ
พ่อเทพครับผม
ที่อยู่มาเลยครับ
อยู่บ้านสารดินครับ ตำบลนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
มื้อนี้เฮามียักตัวครับ
วันนี้ก็หาหกคือเก่าครับ
ห้าหกตัวนะครับพ่อเป็นกระใสพ่อเป็นนำย่อยให้พี่น้องนะครับ อ่าเบอร์โทรเบอร์ต่อนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สอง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 ศูนย์
สองสองสองศูนย์เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อันมือว่านเบิดแล้วมือว่านน่ะ
เนี่ย <laughs> โอ้ย
โอ้ตะลงแล้วเพิ่นก็โทรเอาเจ้าเก่าเจ้าหนึ่งเอาผู้เดียวสามตัวเลย
<laughs> มาอุกถาดจะเนาะ <laughs> โอ้มาตัวแรกแหกมัน รายละเอียดมาเลย
ตัวนี้ ความสูงร้อยห้าสิบสามบวกลบ
ร้อยห้าสิบสามบวกลบพี่น้องเฮาป๊อดผมเห็นตอนแรกผมนึกว่ามันค่อยผูนะครับเบิ่งเอาพี่น้องครับ หนาตึ๊บนะครับ พูดนะ ร้อยห้าสิบสามบวกลบ
ครับ
ท้องแรกป่ะครับนี่
ท้องสองในท้องครับ
ท้องสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
โอ้ ป๊อดเพิ่นเป็นสายใดครับนี่
ลูกเจ้าไอ้แบงค์ครับ
ลูกเจ้าแบง
ครับ
ป๊าดพี่น้องเฮาจุงขึ้นไปอีกครับจุงขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกจุงไปอีกโอ้ อ้าวยืนสวยๆบาดนี่แม่
ลำเงาครับครับตัวเนี้ยลำเงาครับ
เป็นลูก เป็นลูกสาวเจ้าแบงพี่น้องเฮาเจ้าแบงนี่คือเป็นพ่อของเก่าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผมอันนี้ลูกสาวแท้ๆเลยครับ
นะครับ อันนี้ลูกสาวแท้ๆของเจ้าแบงนะครับ
ครับผม
เบิ่งเนี่ย เง่าอาดลาดพี่น้องเฮานะครับตอนนี้เพิ่นสถานะเพิ่นท้องกับไผครับ
ท้องกับช้างอุดรแปดเดือนกว่าครับ
ช้างอุดร
ครับผสมจริงเลยครับ
แปดเดือนกว่าๆตอนนี้ทับจริงมาแล้วครับเนาะ
ครับผม
โอ้เง่าหักเง่าเนี่ยพี่น้องเฮา ถ่ายยังสั้นเกิงเดิงอยู่เลยพี่น้องเด้อนะครับ โอ้
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองค่าทองพี่น้องเฮาแปดเดือนแล้ว
ครับเลี้ยงง่ายนิสัยดีตัวนี้
ป่วนวงเขาหน้าตาวงเขาเอิกใหญ่ไรกว้างพี่น้องเฮานะครับตีนใหญ่ ตำนิ้วนี่นะครับเนาะ
ตำนี้บ่มีครับรับประกันครับ
โอ้เอาพี่น้องเฮาผู้ใดหาควายนะครับเขาคอกเขาฟาร์ม นะครับอยากได้ตัวดีเลยคือตัวนี้พี่น้องเฮา
ครับผม
ได้ความใหญ่ได้ความยาวได้ข้อได้หน้าได้ตานะครับได้แข้งได้ขาได้เบิดสุแนวพี่น้องครับตัวนี้ติดทองให้พร้อมแล้วนะครับใกล้คลอดแล้วพร้อม ตัวนี้เขาเปิดบาทครับเนี่ย
เปิดไว้สามแสนสองหมื่นครับ
สามแสนกับสองหมื่น
ครับผม
เป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ แข้งขาลำชิงต้นตัวเง่าพี่น้องเฮานะครับ
มาเสียวมาแทนตัว อันคลิปมือว่านนะครับ
อ๋อตัวลูกสาวลุงเพชรนะครับ
ครับผม
อื
ถ้า
ม
ว่าได้ขายก็เดี๋ยวไว้แทนกันนะครับ
อืม ตัวนี้เพิ่นมีเสื้อมีสายทั้ง เป็นลูกผสมป่ะครับนี่ครับ
ว่าผสมเลยครับเพิ่นนอนน้ำมันทำมือเสือ
อ๋อ โอ้เอิกไหม เบิ้งนะครับ
อากับเตรียมเตรียมกับจำไม่ได้หรอก
มีอยู่ด้วยนะครับเนาะ
ครับ
ตาแต้มแก้มมีพี่น้องเฮานี่นะครับเบิ้งเอา คนนะข้อ อ่องใหญ่นะครับ เพิ่งเผาใหญ่ตีนเล็บดีโพดพี่น้องเฮา
ครับผม
ได้ลำต้นลำตัวนะครับ
เงาครับตัวนี้เงา สมูทสมูท
โอ้
ได้สมูทครับ
เอาแม่ใหญ่ออกไปแล้ว ก็เอาแม่ใหญ่เข้ามาแทนคือเก่า
ครับออกมาแทนครับ
เอามาแทนคือเก่าพี่น้องเฮานะครับทองคือกัน
อย่ามีคนมักน้ำกับ
กระแบงกระแบงคือเก่าเนาะ
ก้อนครับบ่มีคนมักน้ำกับเลี้ยงไปครับ
เลี้ยงไว้ คือเก่าพี่น้องเฮานะครับ
ครับผม
ปล่อยคอกบางบ่ได้นะครับคนเคยเลี้ยงเลี้ยงคือเก่าพี่น้องเฮา นี่นะครับตามเกียรติตามสายพันธุ์เพิ่นนะครับตัวนี้เฮาเปิดไว้สามแสน
สองหมื่นครับ
สามแสนสองหมื่นบาทพี่น้องเฮานะครับเป็นลูกสาวเจ้าแบงลูกสองค่าทองทองกับสร้างอุดร
ครับ
ตัวนี้ผสมโคมตัวมาเลย
ครับผม
นี่นะครับผสมจริงผสมแถมมาเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ปาดโถ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาแต่กี่สิบ่เป็นล้านพุ่นสิครับตรงสินะ
เป็นไหนกันล้านกว่าครับเด็ก
โอ้ โถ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  คักอยู่พี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ บ่ถามหาดอกตำนี้เบิ่งเอารถ <laughs> มันเลยใหญ่หายใหญ่ขาด
นิสัยดีครับตัวเนี้ย
หูเชื่องแล้วครับเนาะ
ครับ
โอ้ ขาลังเหยียดถึงหนึ่งพี่น้องเฮา มองมักของผมเลยที่เด็ดเลยคือหนึ่งท้ายยกนะครับแล้วก็สองลำตัวยาว เนี่ย โอ้ แต่เปิดหัวมาตัวแรกนะครับเปิดหัวเทปมาตัวแรกก็โพดแล้วนะครับ <laughs> ไปเพิ่งตัวต่อไปเฮาโอ้จุงยาวเลยครับจุงยาวเลยขอเพิ่งทายยางหน่อยป๊อดโถพี่น้องเฮาพุ่นนะ เบิ่งได้ไหมเนาะพุ่นนะ อ้าวพี่น้องครับบานเนี่ยมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งนะครับเป็นที่เด็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้งามนะครับสายเขาสวยๆรายละเอียดมาเลยครับ
รายละเอียดควายท้องสิบเดือนกว่าครับ
ควายทองสิบเดือนกว่าอีกแล้วพี่น้องเฮาตัวนี้โอ้
หมอล่วงเข้าไปว่าเอ้า เป็นขาโผล่โผล่ออกมาแล้วครับ
<laughs> มันจะกัดมือได้ดิ
ครับ
<laughs> ป้าตัวพี่น้องครับเบิ้งแข้งขาต้นตัวลำชิงนะครับสูงเท่าไรครับนี่
ร้อยสี่สามบวกลบ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับท้องท้องกับไผครับ
ครับ ห้องกับบักเงินอุทัยครับ
ท้องกับ ท้องมนุษย์ไทยเลยสิครับ
ครับ
โอ้
ไอ้ไอ้ลูกบักเงินอุทัยตัวโชว์หมู่บ้านเนี่ยครับ
อ๋อ ท้องท้องกับตัวตัวที่เขาทายว่านเนาะ
ครับผม
นี่นะครับโอ้แสดงว่าเป็นควายอ่า เป็นควายที่เพิ่นไปทับมาแบบเคลื่อนว่าได้แล้วพี่น้องเฮานะครับ ปรับปรุงโครงสร้างขึ้นไปอีกพี่น้องเฮาปรับปรุงกระดูกกระเดี่ยวขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้เพิ่นได้รู้หรือครับเนี่ย
ลูกสามตัวในท้อง
วงเขาอุ้มบาทนะครับลูกสามค่าทองสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบพี่น้องเฮา
ครับ ครับผม
นี่นะครับ ไก่ขอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พูด ตัวนี้เขาเปิดบาทครับเนี่ย
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันครับ
นั่นพี่น้องเฮาเป็นได ผู้ใดมักนะครับแม่ทองเอาไปกินน้องพี่น้องเฮาเอาไปรุ่น
น้ำนมดีเลยครับเพื่อนตัวนี้
โอ้
ว่าลูกล่าสุดเพิ่นขายไปหาหมื่นกว่าคนเลย
อืม โอ้ ต้นตัวดีพี่น้องเฮานะครับหางดีท้ายดีแข้งขาได้นะครับวงเขาอุ้มบาทสวยตัวนี้
ผม
ตำนี้มีเนาะครับเนาะ
รับประกันให้ครับ
รับประกันตำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เมืองแนมพุ่น อันนี้ห้อยยังครับเนี่ย
โอ้มันเง่ามันเง่าขึ้นรถเราถ่ายมัน
โอ้
มันเง่าแห้งพอ
เงาเงาครับพี่น้องเฮานะครับเพิ่งเอาเลย
รถเปียเวลากลับรถแล้วมัน
เบิ่งเอาพี่น้องเฮาพุ่น โอ้ได้การพี่น้องเฮาร้อยสี่สิบสามนะครับกับราคา
ครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าพันบาทพี่น้องเฮา
อีกไม่เกินหนึ่งเดือน
ห้องก็ซื้อได้พี่น้องนี่ห้องก็ซื้อได้นี่
ครับราคาสามารถต่อได้ครับ
นะครับ ต่อได้ต่อเอาพี่น้องเฮานะครับ
ส่งเท่าไหร่ให้มาเลยไม่ต้องเกรงใจครับ
นั่นเราก็ส่งให้พร้อม
ครับผม
เนี่ย
ส่งฟรีให้พร้อม
พูดเป็นไดพี่น้องเฮา ตัวดีพี่น้องครับได้การอยู่ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ไปหลายยังยัง เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งชุดที่สามรายละเอียดมาเลยครับ
นี่เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูก
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับแม่ก็ท้องอีกเก้าเดือน
ปาดโถซื้อสองได้สามชุดนี้
ครับผม
นะครับแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับ
แม่ร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับท้องก็พอได้นอ
พอคุ้มฝูงครับ
นี่นะครับพ่อคุมฝูงเด้อพี่น้องเด้อตัวลูกได้ครับบัดนี้
พอเดียวกันพอเดียวกันเลย
โอ้
พอครับตัวนี้
โอ้ โอ้ผลงานดีตัวนี้แม่เนาะ
ครับผม
เบิ่งเนี่ยพุ่นนะ ลูกกับตัวแม่
ครับผม
แม่กับตัวแม่ครับพี่น้องครับเนี่ย แม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับท้องกับพ่อคุมฝูง
ครับ
ตัวลูกสาวเดินตามเนี่ยก็เป็นลูกพ่อเดียวกันครับในท้องนะครับเนาะ
ครับพอเดียวกันเลยครับ
แม่เฉียงขาไหมเบิ่งเอานะครับ อุ้ย คมนี่ยักบาทครับเนี่ย
เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
<laughs> เอาพี่น้องเฮานะครับสายอ่างพี่น้องเฮาแล้วก็เห็นผลงานแล้วนะครับงามเลยล่ะตัวเนี้ยให้ลูกดีดีพี่น้องครับเบื้องในเบื้องต้นโอ้ตัวเมียเพิ่นก็ได้อ่างดีหนาเลิกนะครับแข้งขาใหญ่พี่น้องเฮาหางพัวหางเลิกหางลามดี
ซื้อสองได้สาม
สื่อสองได้สามตัวนี้เพิ่นได้ลูกแล้วครับเนี่ย
ลูกสามมันค่าทองครับ
อืม ลูกเพิ่นหูหูได้พี่น้องเฮาเนี่ยเบิ่ง ผมบายก็ได้นะครับเบิ่งเนี่ย
ลูกเพิ่นเป็นไอ้ไอ้ไอ้หลานเก้าเจริญ
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย อืมเพราะ
พอเพิ่นเป็นลูกเก้าเจริญ
พอพันคุ้มฝูงเพิ่นเป็นลูกเก่าเจริญนะครับเนาะ
ผม
เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่ง หน้าคมดีนะครับ ต้นตัวลำชิงดีพี่น้องเฮาพูดน่ะ ถ่ายเทยหางเหืองดีเบิดพี่น้องครับ ไปลาไป เร็วเร็ว พูดน่ะ พูดน่ะหน้าคมเลยพี่น้องเด้อตัวนี้หน้าคมเลย นะครับยางสวยตำนี้มีนะครับเนาะ
รับประกันครับ
ซื้อสองได้สาม แม่ร้อยสามสิบแปด นะครับ ท้องเก้าเดือนลูกสาวอีกตัวหนึ่งยางน้ำก้น หาหมื่น
เจ็ดพันครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันเป็นราคาเปิดราคาห้องต่อรองเอาพี่น้องเฮานะครับส่งให้ฟรีพร้อม ต่อได้พร้อมนะครับไปยางเลยเฮา ไปไหนยัง เฮ้ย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 พูดนะพูดนะ อู้ถ่ายรูปไหม
ไปคอกเขาไปคอกเขา
หาพี่น้องครับบ้านนี้ผู้ใดหาของสูงสูงนะครับ มาเลยพี่น้องเฮาไล่เหลี่ยมมาเลยครับ
นี่เป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกสาวเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยมีใบเกิดครับ
โอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับตัวลูกเพิ่น
ครับหกเดือนกว่าครับลูกสาว
หกเดือนกว่าๆพี่น้องเฮานะครับเบิ่ง พุ่นน่ะหนังคอเพิ่นนะครับแข้งขาหลายหลายพี่น้องเฮา
อนาคตร้อยห้าสิบตัวลูกสาวเพิ่น
ปาดโถเบิ่งเอาครับพุ่น แม่เพิ่นสูงร้อย
สี่สิบแปดบวกลบ
ร้อยสี่สิบแปดบวกลบพี่น้องครับ
ผม
ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกครับ
โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งกันเลยนะครับ ขาหลายลีพี่น้องครับเบิ่งนี่ พูดนะ
ไปปั่นได้ได้เงินเลยล่ะ
บ้านนี้ในท้องแม่เพิ่นเด้ครับ
แม่เพิ่นผสมไอ้ เจ้าบิ๊ก ซุปเปอร์บิ๊ก
เจ้าซุปเปอร์บิ๊ก
ครับ
ผสมซุปเปอร์บิ๊กเด้อพี่น้องเด้อนะครับตรวจ
ได้เดือนกว่าครับ
ตรวจท้องไหมครับนี่
ยังครับยัง
อ๋อตัวบันไดเนาะ
ครับ
เดือนกว่าพี่น้องเฮานะครับแต่ผ่านแล้วเด้อครับเนาะ
ครับผม
ผ่านแล้วนะครับหนึ่งรอบพี่น้องเฮาเนี่ยเบิ่งเอาเลยร้อยสี่สิบแปดบวกลบนะครับเนี่ยลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งต้นตัวลำชิงเพิ่นนะครับแข้งขาสูงดี พี่น้องเฮาเนี่ยแล้วกับผลงานการใจลูกเพิ่นเก่งๆพี่น้องครับให้ว่าลูกนี่ขาหลายพี่น้องครับ เป็นตาใหญ่ ให้ว่าลูกนี่อนาคตร้อยห้าสิบพุ่นละครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังไล่ลูกมันมา
ไล่ลูกสาวมาให้เนี่ย
งุบงับงุบงับพี่น้องเฮาคนน่ะ เว้ย จืดดีนะครับ
เอามาจับเจ้ามาจับลองมือดูเป็นมวยบ่
ตัวเงาๆพี่น้องเฮาลำชิงดีดี
เป็นมวยสิหาเมียให้อ๋อ
<laughs>
แต่งเมียให้
เนี่ยนะครับเอา อ่า ผู้ใดโสดพี่น้องเฮานะครับเนี่ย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 
ขยันนี่แหละ
เนี่ยขยันนะครับ
แบกยาวเลยโอ้
โอ้ได้การพี่น้องเฮานี่นะครับ ปะโทษปะโทษปะโทษพี่น้องผู้ใด <laughs> เดี๋ยวขายกล้วยก่อน <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเฮ็ดเบียกขยันขันแข็งพี่น้องเฮานะครับ <laughs> เนี่ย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 พูดอ่ะพูดอ่ะพวกคนจับควายพูดอ่ะเอาแม่สูงร้อยสี่สิบแปดนะครับลูกสาวนี่เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยพี่น้องเฮาในท้องเพิ่นผสมเจ้าซุปเปอร์บิ๊กนะครับไว้แล้วพี่น้องเฮาคมนี่เปื่อยบ่าวครับนี่
ครับผม ผมเนี่ยเปิดไว้แปดหมื่นเก้าพัน
แปด <laughs> นี่พี่น้องเฮา
นี่พี่จูงมาพี่พี่ จูงมาพี่จูงมาพี่ เดี๋ยวสิหาเมียให้ดอกพี่นะ
อ่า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 แม่นหรือแม่เนาะหาเมียเล่าเนี่ย
ครับ
มาย่ำได้เห็นแต่สดๆเนาะมึงเนี่ย ว้าได้การอยู่นี่เอาเป็นตาหาให้อยู่นี่พูดน่ะ นี่นี่เด้พี่น้องเฮานี่ผู้ตัดหญ้านะครับผู้แบกหญ้านะครับผู้เลี้ยงควายพี่น้องเฮาแน่นอนขนาดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมือน้ำนะครับเบอร์หนึ่ง อ่าของพ่อเทพพี่น้องเฮาไปเขาข้อเข้าแปดหมื่นเก้าพัน
ครับผม
เป็นราคาเปิดราคาห้อง
ครับลูกสาวบิ๊กอุทัยตัวเมีย
ลูกสาวบิ๊กอุทัยในท้องเพิ่นอ่า
อนาคตร้อยห้าสิบ
ในท้องเพิ่นผสมกับเจ้าหยังก็ครับ
ซุปเปอร์บิ๊ก
ซุปเปอร์บิ๊กพี่น้องเฮาเนี่ย หาพี่น้องครับบาทนี้มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งรายละเอียดมาเลยครับ
อันนี้เป็น แม่สาวท้อง เบิ้มพันล้าน
ท้องกับเบิ่มสิครับเพื่อตัวเพิ่น
เป็นลูกสาวเจ้าเม็ดเงิน
โอ้ เป็นลูกสาวของเจ้าเม็ดเงินนะครับแล้วก็ท้อง
เกิด ครับมีใบเกิดครับ
โอ้ แล้วก็ท้องกับเบิ่มพันล้าน
ครับอยู่ของเซียนตีไก่
มา
บัวใหญ่
<laughs> นี่นะครับพี่น้องครับ
เกิดจากแม่ร้อยสี่แปด
ตอนนี้เพิ่นสูงเท่าไรครับนี่
ร้อยสี่สามบวกลบ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบพี่น้องครับ
ผม
แล้วก็ท้องกับเบิ่มพันล้านนะครับตัวเพิ่น
ครับแม่เพิ่นร้อยสี่แปด
แม่เพิ่นร้อยสี่แปดนาะครับเนาะ
ครับอยู่น้ำเซียนเพชรตีไก่บ้านหนองกระทุ่มบัวใหญ่
อืม
ไปเบิ่งได้เลยครับ
นี่นะครับเป็นไดพี่น้องเฮา
ที่ไปที่มาชัดเจน
ตัวนี้ ชัดเจนนะครับ แข้งขาใหญ่
ครับผม
นะครับลูกสาวเม็ดเงินพี่น้องเฮาทองกระเบิ่มพันล้านความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสามนะครับ
ครับ
เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบแปดพี่น้องครับเนี่ยเขาเปิดแวะบาทครับตัวนี้
ครับผม ตอนนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบื้องต้นตัวลำชิงแข้งขาดีโพดให้ว่าเป็นพันธุกรรมสายเลือดสองสันพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าตัวแม่เพิ่นนี่ก็ เป็นลูกเม็ดเงินนะครับแล้วก็ในท้องเพิ่นก็เบิ่มพันล้านพี่น้องเฮา หน้าตาทางเขาสวยนะครับตัวนี้แข้งขาใหญ่เนื้อหนังดี ปาดโทปากไหมพูดนะ ปากไงดังไงนะครับ
พันแผลหนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องครับตัวนี้ ย่างสวยเลยหกหมื่น
ห้าพันครับ
ห้าพันบาทเป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ งามดีพี่น้องครับตัวนี้หนาตึ๊บเลยเอาเป็นตะเลียงง่ายครับตัวนี้ครับ โอ้นะ เบื้องแข็งเบื้องขาเบื้องเล็บนะครับ เบื้องหางเบื้องถ่ายเบื้องเหนือเบื้องหนังพิจารณาเบื้องเอาพี่น้องเฮาท้องเดือนนะครับ
หกเดือนครับ
หกเดือนพี่น้องครับเนี่ยใกล้แล้ว
มีใบผสมมีเบอร์หมอ
ชัดเจน
ครับผม
เทิงโตยางอยู่นี่เทิงในท้องเพิ่นนะครับ
ครับผม
ตามนี้มีเนาะครับเนาะ
ไม่มีครับรับประกันให้ครับ
เน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นคำหรือแม่งก็ออกมาจับพี่น้องเฮากสิดินจักหน่อยแต่ว่าตัวนี้ถือว่าเชื่องแห้งนะครับพุ่น บู๊ยไปแล้วครับเบิ่งตัวต่อไปแล้วเฮา ยังยังอะไรยัง
ลงมา
ไปไปไปเร็วเร็วเร็วพุ่นน่ะแม่เบิ่งทายางพุ่นแม่พุ่นน่ะ เอาพี่น้องเฮามาเบิ่งตัวสุดท้ายของรายการพี่น้องครับรายละเอียดมาเลยครับตัวนี้
อันนี้เป็นแม่ท้องครับ
แม่ทอง
ท้องกับเจ้าภูเขาไฟ
ทองภูเขาไฟเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับเก้าเดือนกว่าครับ
เก่าเดือนกว่าๆพี่น้องครับป้าตัวเพิ่นสูงเท่าไรครับนี่
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับทองกับภูเขาไฟพี่น้องเฮาพูดนะเบื้องแข็งเบื้องขาเบื้องต้นเบื้องโตเบื้องลำชิงพี่น้องครับ อ่าคำมานะครับเหลือบจอพี่น้องเฮาเบื้องนี้โตง่ายพี่ครับเบื้องอยู่ขาอยู่เพีย ตีมันนะครับนะเรื่องเหลืองอยู่เอิกทางนี่
ลูกตัวที่สามในท้อง
เพียยังอีกก็นั่นบินออกแล้ว ลูกตัวที่สามค่าทองพี่น้องเฮาวงเขาอุ้มบาทนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นควายพ่อเลี้ยงราคาได้ครับอันนี้
ราคา เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพัน
ห่วย มันสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบ
เดี๋ยวทวนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวทวนให้พี่น้องฟังนะครับตัวนี้ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับทองกับพอภูเขาไฟจักเดือนก็ครับ
เก้าเดือนกว่าครับ
เก้าเดือนกว่าพี่น้องเอ้าปาดราคาไหมพี่น้องครับตัวนี้เป็นของแถมเลยครับเนี่ย
ครับกล้วยตัวนี้เพิ่นเอากล้วยเผือกไปเปลี่ยนมาครับ
โอ
เพิ่นอ้ยากได้กล้วยเผือกเลยเปลี่ยนกันมา
อ๋อนะครับแต่ว่าเราเปิดแบบเอาพี่เอาน้องนะ
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อมาที่แรกหาเงินพุ่นเนี่ย
บ่โทษ เบิ่งพี่น้องเฮานะครับสามหมื่น
เจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับควายทองภูเขาไฟยังดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับร้อยสามสิบแปดเด้อพี่น้องเฮา
ครับ
ผมได้ยินแต่ว่าร้อยยี่สิบแปดบ่แม่นนะครับ <laughs> ร้อยสามสิบแปดพี่น้องเฮานะครับเบิ่งเอาเลยเราตกใจกับราคานะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับ
พันบาทครับ
ปื๊ดตัวเอาตัวนี้นะครับพิเศษสุดสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ติดตามกันมาพี่น้องเฮา
ครับผม
อย่างใดควายพ่อเลี้ยงนะครับงบบ่หลายทุนหน่อยนะครับ
เพิ่นได้กำไรน้ำละเพิ่นเอาไปเลี้ยง
แมนครับแมนอยู่แมนอยู่นี่ เอาพี่น้องเฮามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับเน้นให้พี่ให้น้องเขามาชมมาเบิ่งตัวจริงนะครับเพราะว่าควายอยู่นี่นะครับ มากกว่าสามสิบชีวิตพี่น้องเฮาอยู่นี่นะครับหลายนะครับหลายอยู่
สองคอกอยู่หน้าก็มีคอก
อยู่หน้าก็มีอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้พี่น้องเขามาเลือกเบิ่งนะครับเพื่อว่าอ่า บ่มักตัวที่เฮาทายเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าหาเถื่อมาบ้านแล้วได้สามสี่ตัวพี่น้องครับให้มาเบิ่งเอานะครับอีกรอบนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สอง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 ศูนย์
สองสองสองศูนย์เป็น
เออเออขอบขอบคุณ เอฟ ซี เมแหลมเด้อเมแหลม
เม
บ้านดอนควาย
แม่เฮแหลมบ้านดอนกอย
ครับตะกี้เพิ่นเด่นง่วงงามน้ำกันนะ
ครับ
บัดนี้ ผมมันตะกี้ก็เล่นง่วงกันบัดนี้มาซื้อควายเพิ่นก็นำมาซื้ออุดหนุนคือเก่าอยู่
โอ้แม่แหลมแม่แหลมอ่าบ้านดอนกอยหน้าเชือกสารคามนะครับเนาะ
บ้านดอนควาย ครับ ครับแม่ร้อยห้าสิบสองอ่ะ
แม่ร้อยห้าสองเราไปแล้ว
โอ้เราใจไงเด้อ
โอ้หัวใจใหญ่ก็ตับ
โอ้ราคาหลักหมื่นเราบ่เหลียวเมืองเด้อเราหาเมืองแต่ตัวละสองแสนสองแสนเด้อ
<laughs> นี่นะครับของแท้เลยนะครับผู้เพิ่นเคยเล่นของงามเพิ่นก็เล่นนี่เขานะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับ ได้ยินว่าเพิ่นโทรให้กำไรกันหลายบาทอยู่นะครับ
โอ้หลายแล้วครับหลักไก่พอแสนแล้วว่ะ
มีพี่น้องเฮาเอ้าก็
ดีใจน้ำเพื่อนอยู่ดอก
ดีใจดีใจนำเฒ่าแม่นะครับเด้อครับลูกชายเพิ่นนะครับหมออ้วนนะครับก็รู้รู้รู้จักมาคุ้นกันดีพี่น้องเฮานะครับสายนี่สายของงามพี่น้องเฮานะครับแน่นอนขนาดเลยนะครับเอามักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดยังโทรมาสอบถามนำเพิ่นนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้พ่อไว้สำหรับสำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ